สวัสดีค่ะทุกคน Nino นะคะ เป็นที่ฮือฮามากๆที่ Scaramouche ปรากฏตัวอีกครั้งใน trailer patch 2.1 วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องของ Scaramouche เท่าที่รู้นะคะ รวมถึงทฤษฎีที่ว่า Scaramouche เคยเป็นว่าที่เทพสายฟ้า ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ ความจริงนักเดินทางได้เจอกับ Scaramouche ครั้งแรกในกิจกรรม patch 1.1 ใครที่มาไม่ทันหรือไม่เคยดูเราแนะนำให้ไปดูย้อนหลังมากๆเลยค่ะ ในตอนที่เจอ Scaramouche ครั้งแรก เขาจะดูเป็นคนที่ใจดีแล้วก็เข้าถึงง่าย แต่เราก็จะมารู้ในภายหลังว่าเขาเป็นถึงผู้บริหารสูงสุดของฟาทุยลำดับที่ 6 ที่เห็นว่าเป็นคนดีในช่วงแรกคือกำลังหาจังหวะฆ่าเราอยู่ จริงๆ เขาเป็นคนที่มีนิสัยค่อนข้างอำมหิต มองคนอื่นว่าต่ำกว่าตัวเอง แล้วก็ขึ้นชื่อเรื่องความปากเสียมากๆ ขนาดผู้บริหารฟาตุยด้วยกันยังไม่ชอบขี้หน้า
So long, suckers.
ถึงเขาจะมีตำแหน่งเป็นผู้บริหารสูงสุดของฟาทุยทั้ง 11 ซึ่งมันเป็นองค์กรของเมืองน้ำแข็งอย่างชเนชนายา แต่ Scaramouche เป็นชาวอินาซึมะโดยกำเนิด แค่จากเสื้อผ้าก็ดูไม่เข้าพวกแล้วนะคะ อยากให้ทุกคนลองไปฟังบทพูดอันนี้ดูกันค่ะ
The stars, the sky, it's all a gigantic hoax. A lie.
จากบทพูดเมื่อครู่นะคะ เหมือนว่าเขาจะรู้ความจริงบางอย่างของเทวัตและเซเลสเทีย เขาบอกว่าทั้งดวงดาวและท้องฟ้าต่างก็เป็นเรื่องหลอกลวง Scaramouche เรียกคนที่ส่งเขามาทำภารกิจนี้ว่า The Jester
What was the jester thinking?
ที่มีความหมายว่าตัวตลก ซึ่ง Jester ที่ Scaramouche หมายถึงก็คือเปียโรหรือผู้บริหารสูงสุดของฟาทุยลำดับที่ 1 นั่นเอง Scaramouche เดาว่าเปียโรน่าจะรู้เรื่องอยู่แล้วนะคะ แต่ส่งเขามาทำภารกิจเพื่อให้รู้ว่าความจริงของโลกใบนี้มันน่ากลัวขนาดไหน เพราะเขาก็เพิ่งได้เรียนรู้ความจริงทั้งหมดหลังจากที่สัมผัสอุกกาบาตปริศนา และนี่ก็เป็นเรื่องคร่าวๆที่เรารู้เกี่ยวกับ Scaramouche ใน patch 1.1 ค่ะ ความน่าสนใจอย่างหนึ่งของ Scaramouche ก็คือเราไม่เคยเห็น vision ของเขาเลย เพราะถ้าสังเกตตัวละครทุกตัวไม่ว่าเขาจะดูเป็นคนเก็บเนื้อเก็บตัวหรือไม่ขี้อวดขนาดไหน เขาก็จะห้อย vision ไว้ในจุดที่สามารถเห็นได้ง่ายเสมอ ซึ่งก็เป็นไปได้ว่า Scaramouche จะไม่มี vision ค่ะ แล้วสรุป Scaramouche มันเป็นใครกันแน่ vision ก็ไม่มี แถมเป็นคนอินาซึมะทำไมไปเข้าร่วมกับฟาทุย คำตอบทั้งหมดอยู่ในข้อมูลของ artifact ชิ้นนี้ค่ะ artifact ชิ้นนี้มีชื่อว่า Surpassing Cup เป็นถ้วยใน Artifact Set Pale Flame เซตนี้จะพูดถึงประวัติของสมาชิกฟาทุยบางคนก่อนที่จะเข้ามาร่วมองค์กร ซึ่ง Surpassing Cup ก็น่าจะเป็นของ Scaramouche ค่ะ เนื้อหาของ artifact นี้เขียนไว้ว่า เด็กชายคนหนึ่งซึ่งมีใบหน้างดงามกว่าผู้ใดได้ถือกำเนิดขึ้นมาบนโลก โชคชะตากำหนดให้เขาเป็นผู้ที่มีอายุยืนยาว แต่มีจิตใจที่ว่างเปล่า เขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่เหนือกว่ามนุษย์ทั่วไป ถูกสร้างสรรค์โดยพระเจ้า แต่ต่อมาก็ถูกเนรเทศไปอย่างไม่ใยดี จนกระทั่งวันหนึ่ง เกิดข้อผิดพลาดบางอย่างที่ทำให้เขาตื่นขึ้นจากการหลับไหลทำให้เขาต้องเร่ร่อนอยู่บนโลกมนุษย์ ก่อนที่ฟาทุยจะมาค้นพบเขา เขาเร่ร่อนมาเป็นเวลานานจนไม่รู้ว่าผ่านไปแล้วกี่ร้อยปี ประสบการณ์ที่เขาได้จากช่วงเวลานั้นสอนเขาว่า เขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่เหนือมนุษย์ทั้งปวง แม้แต่พระเจ้าก็ยังไม่กล้ากำหนดโชคชะตาของเขาจะมนุษย์ธรรมดา พระเจ้าหรือแม้แต่โชคชะตาก็ไม่สามารถเป็นผู้ตัดสินเขา เขามีสิทธิ์ที่จะเลือกใช้ชีวิตในแต่ละวันได้อย่างอิสระ อยู่กับเจ้าพวกใส่หน้ากากพวกนี้ก็สนุกดี ข้าคิดว่าข้าจะเข้าร่วมกับพวกมัน จากข้อมูลตรงนี้ก็ทำให้เรารู้แน่ชัดแล้วว่า Scaramouche ไม่ใช่มนุษย์ปกตินะคะ เขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยใครสักคน และถูกกำหนดให้มีชีวิตยืนยาว ข้อมูลต่อไปนี้จะเป็นทฤษฎีของเรา หมายความว่ามันเป็นเพียงสมมติฐานและอาจจะไม่ถูกต้อง มีทั้งหมดอยู่ 2 ทฤษฎี ทฤษฎีแรกคือ Scaramouche เป็นว่าที่เทพสายฟ้าร่วมกับไรเดน ถูกสร้างขึ้นมาโดยโชกุนคนแรก แต่ว่าไม่ได้รับเลือกก็เลยถูกจองจำให้หลับไหล ซึ่งจุดนี้สามารถอธิบายได้ด้วยว่าทำไม Scaramouche ถึงไม่มี vision การที่ใครสักคนจะได้ vision จะต้องเป็นผู้ที่ถูกรับเลือกโดยเทพ แต่ Scaramouche เป็นคนที่ถูกเทพปฏิเสธ อีกอย่างก็คือเทพไม่จำเป็นต้องมี vision ในการควบคุมพลังงานธาตุ เวนติเคยบอกเราไว้นะคะว่า vision ของเวนติเป็นแค่ของปลอมที่ทำขึ้นมา การที่ Scaramouche ถูกสร้างขึ้นมาเป็นเทพคนต่อไป ก็อาจทำให้เขาสามารถคุมไฟฟ้าโดยที่ไม่ต้องใช้ vision นอกจากนี้ยังมีเรื่องสีผมแล้วก็สีตาที่ไปคล้ายกับของไรเดนมากๆ ถึงขนาดที่ชาวเน็ตบางคนเดาเลยว่าเป็นพี่น้องกัน ทฤษฎีต่อมาก็คือไรเดนเป็นผู้ที่สร้าง Scaramouche ขึ้นมาเพื่อเป็นภาชนะ อย่างหนึ่งที่เรารู้ก็คือไรเดนค่อนข้างคลั่งความเป็นนิรันดร์ การจะทำเรื่องพิเรนพิเรนอะไรแบบนี้ก็ไม่น่าแปลกเท่าไหร่ ซึ่งถ้าทฤษฎีนี้ถูกต้อง Scaramouche ก็ถือเป็นภาชนะที่ไม่เหมาะสม และภาชนะคนปัจจุบันก็คือยาเอะนั่นเอง ซึ่งการที่ไรเดนจะเอา vision 100 อันไปบูชาเทพเจ้าพันมือร้อยตาที่โคตรน่าเหมือนยาเอะอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมนี้ อย่างหนึ่งที่มาสนับสนุนข้อสันนิษฐานนี้ก็คือชื่อของบาอัลค่ะ ชื่อของบาอัลเป็นชื่อที่ค่อนข้างแปลกมากๆเลยนะคะ ซึ่งมิโฮโยไม่น่าตั้งขึ้นมาเองให้มันยุ่งยากอะไรขนาดนั้น จากการสำรวจของเราพบว่าชื่อนี้มีที่มาจริงๆค่ะ อ้างอิงจากวิกิพีเดีย บาอัลเป็นหนึ่งใน7เจ้าชายแห่งนรก ซึ่งเป็นเทวรูปนอกรีตของชาวฟินิเซีย ปีศาจบาอัลสามารถแปลงร่างได้ 3 แบบ มนุษย์ คางคก และแมว หรือจะสามารถแปลงเป็น 3 อย่างพร้อมๆกันก็ได้ การที่ปีศาจบาอัลมี 3 ร่างในคนคนเดียวได้เนี่ย มันทำให้ทฤษฎีนี้ยิ่งน่าเชื่อถือเข้าไปอีก ตอนที่เราสู้กับบาอัลเสร็จแล้วตาเปลี่ยนสี บุคลิกของบาอัลก็ดูเปลี่ยนไปมากๆ เหมือนกับไม่ได้มีแค่หนึ่งคนในร่างเดียว เพราะฉะนั้นการหาร่างอีกร่างมาเป็นภาชนะให้อีกบุคลิกที่อยู่ในตัวเองเป็นเรื่องที่เป็นไปได้มากๆค่ะ แต่ถ้าทฤษฎีนี้ยังไม่น่าเชื่อถือพอสำหรับคุณ ในวิกิก็ยังมีเขียนไว้ว่าบาอัลมีความเกี่ยวข้องกับตำนานโซโลมอน ถ้าถามเราว่าแล้วโซโลมอนเกี่ยวอะไรกับ Genshin Impact ล่ะ เราจะให้ทุกคนไปดูสัญลักษณ์โซโลมอน ซึ่งเรามั่นใจว่าทุกคนต้องคุ้นกับสัญลักษณ์นี้แน่นอนค่ะ คำถามต่อมาก็คือ ถ้าบาอัลมี 3 หัว แบบนี้ก็ต้องมีภาชนะอีก 2 ร่างสิ Scaramouche ก็ตกรอบไปแล้ว นอกจากยาเอะแล้วมีใครอีกล่ะ อีกคนที่เรานั่งเทียนเดาได้ก็คือคุโจซาระค่ะ ไอแผ่นกลมๆที่หน้าอกเนี่ยไม่รู้ว่ามันเป็นแฟชั่นอินาซึมะหรือว่าอะไร เพราะคนที่มีส่วนใหญ่ก็ดูเกี่ยวข้องกับโชกุนโดยตรง เราเอาแนวคิดนี้ไปปรึกษากับพี่คนหนึ่งที่สนใจทฤษฎีเหมือนกัน คำตอบที่พี่เขาให้มาน่าสนใจมากๆ ซึ่งเราไม่ได้คิดถึงเลยในตอนแรก ใน trailer ก่อนที่ตัวละครหลักจะสลบไป Scaramouche พูดกับเราว่าความเป็นนิรันดร์อาจจะยืดเวลาให้ยาวนานได้ แต่รอยต่อของช่วงเวลานั้นก็เปราะบางมากเช่นกัน แล้วเอาคำพูดนี้ไปเชื่อมกับทฤษฎีที่ 2 ก็เป็นไปได้ว่า Scaramouche จะทำการแย่งโนซิตในระหว่างพิธีย้ายร่าง ตรงนี้ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากพี่เบสมากๆค่ะ เอาเป็นว่าขอจบทฤษฎีไว้ตรงนี้เลยค่ะ ไม่รู้ว่าใน patch หน้าเขาจะเฉลยอะไรเกี่ยวกับ Scaramouche ไหม เท่าที่ดูก็คือมีโผล่มาหัวเราะชั่วๆใส่เรา
<laughs>
เสียงหัวเราะชายชั่วช่างถูกใจอีชอย ก็มารอลุ้นไปพร้อมๆกันใน patch หน้านะคะ ขอบคุณที่ฟังกันมาจนจบ แล้วก็เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ